สำหรับคุณคุณว่าโขนตรงไหนคือความยากที่สุด
โขนมันยากที่สุดตอนที่ เราต้องแสดงออกความรู้สึกของตัวแสดงแต่เราไม่มีหน้า
อ๋อเราโดนปิดหน้าอยู่
ปิดหน้าอยู่เราก็ต้องทำตัว
อ่า
ให้คนดูให้คนรู้สึกว่าอ้าวตอนนี้หนุมาน รู้สึกอย่างไรเขาดีใจไหมอีกอันนึงคือตัวลิงก็ต้องดูเหมือนลิง ใช่ไหมครับต้องดูเหมือนธรรมชาติ
ครับ ครับ
เป็นสัตว์ แต่ต้องมีความสวยงามได้เป็นทหาร ของพระรามแล้วก็คุยกับ คุณครูกับอาจารย์ว่าต้องใช้เทคนิคแบบไหนให้แสดงออกแสดงออก
เช่นเช่นมีมีมีเทคนิคที่จำได้ไหม
นะครับ เพราะมีมีหลายอย่างครับอย่างเช่น ถ้าเรากลัวก็ต้องตัวมันต้องสั้นๆต้อง
อ่า อ๋อมันกลัวอ่าต้องเห็นออกมาให้เห็นเลย
กลัว ต้องเห็นใช่ครับ
แล้วจริงไหมถ้ามองทะลุหน้ากากได้เนี่ยหน้าคนนั้นจะแสดงออกเหมือนบทนั้นเลยจริงๆหน้าก็แสดงแต่มันไม่เห็นเท่านั้นเอง
เหมือนกันครับ เหมือนกันครับ แต่ไม่เห็น
ในบรรดาลิงมีตัวไหนเป็นตัวพิเศษไหมครับ
ที่ผมชอบที่สุด ก็ นิลนนท์
นิลนนท์เป็นใครเล่าให้ฟังก่อนนิลนนท์เป็นใคร
ต้องชอบ นิลนนท์เป็นลิงที่
ชอบจังเลยให้ฝรั่งสอนวรรณคดีไทย
<laughs>
เอ้ยอืมอ่ะว่ามา
ก็ จะอธิบายมันให้เข้าใจง่ายๆคืออ่ะนิลนนท์เขาเป็นอ่าตัวตัวสีส้ม
อ่ะย่อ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  ครับ
และสำหรับผมนะดูเหมือนเป็นยามของเป็นบอดี้การ์ดของพระรามครับถ้าพระรามต้องไป
อ่า
แล้วก็ ทหารจะไปสู้กับทศกัณฐ์ก็นิลนนท์ส่วนใหญ่จะไปอยู่กับพระราม
ไปอยู่กับพระรามอ๋อแล้วที่คุณชอบเพราะอะไรครับ
ใช่ครับ เพราะว่าได้เล่นบ่อยๆครับตอนนี้ก็ได้แสดงที่ตลาดเฉลิมกรุงครับ
อ่า
ก็
ได้เล่นเป็นนิลนนท์
บ่อยๆครับได้หลายๆรอบแล้วแล้วก็มันชอบ
นิลนนท์มีความพิเศษคือ
ชอบเพราะว่าเป็นเด็กอยู่
อ๋อเป็นลิงเด็กอ๋อ
ใช่ชอบเพราะว่ามันบุคลิกมันจะได้สนุกมันจะได้ใช่ได้อยู่ครับ
อ๋อจะได้ทำนู่นทำนี่เยอะอ๋อ อ่าอ่า
ได้อยู่มันชอบ
อ่าพอคุณได้แสดงแล้วคราวนี้พ่อแม่ได้ดูไหม
<laughs> ก็ดีใจมากที่ปีที่แล้วพ่อกับแม่ได้มาเที่ยวเมืองไทย
อ่า
ผมก็ชวนไปดูงานศพของพี่ พ่อเขาเสียชีวิตตอนนั้นก็
อ่าแสดงในงานศพ
ใช่ครับมีแสดงโขน
อ่า
ก็ได้เล่นเสนาเลียงตอนนั้นผมก็ได้อธิบายพ่อกับแม่ว่าในตอนนี้จะมีอะไรบ้าง
อ่า เรื่องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อ่าต้องเล่าก่อน
เรื่องมีอย่างนี้ครับแล้วก็อธิบายท่า
อ่า
ท่านี้แปลว่าอะไรแล้วจะได้เขาจะได้ ดูเข้าใจ
สนุก อ่า
ครับเขาเคยเห็นว่า เขา ภูมิใจภูมิใจด้วยเห็นลูกชายได้แสดง ได้มีความสุข
เขาเปลี่ยนแนวความคิดไหมว่าคุณอยากจะเป็นครูสอนโขนอยากเป็นนักแสดงโขนอาชีพเงี้ยเขาโอเคไหม
โอเคครับตอนนี้พ่อกับแม่ไม่ว่าแล้วผมบอกเขาว่าตอนนี้ผมมีโอกาส มาเรียนโขนปริญญาโท
ครับ ครับ
แล้วผมมีโอกาสมีการแสดงอยากได้มีประสบการณ์
ครับประสบการณ์ชีวิต
ของโขน ครับเขาก็บอกว่าอ่า โอเค ก็เบนจามินมีความสุขให้ไปเขาไม่ว่าอะไรเขาบอกว่าถ้าลูกชายมีความสุขก็แม่มีความสุขครับ
ถ้าถามว่าสุดท้ายอันนี้ได้ได้สัมผัสจริงจังแล้วนะจากแค่เห็น ฝึกฝึกฝึกนู่นนี่นู่นนี่จนมาเป็นนักแสดงคนหนึ่งเนี่ย อะไรคือสิ่งที่น่าหลงไหลที่ทำให้คุณหลงไหลรักโขน
คือ ที่ผม เป็นเกียรติที่ได้เรียนโขนว่าผมรู้ศิลปะโขนไม่ไม่ใช่ศิลปะปกติ
อืม
เป็นศิลปะที่สูง แล้วก็เป็นศิลปะที่มันโบราณมาก
ครับ
มีดนตรี ต้องมี
มีการร้อง
มีทางร้อง มีคนพัก
มีการพากย์ด้วย
ใช่เราก็ต้องแสดงต้องใช้ลีลาต้องเต้นลิงเราต้องตีลังกาอีก
เออมียิมนาสติกอยู่ในนั้นด้วย
ใช่ครับแล้วก็มีฉากมีอุปกรณ์เราก็ต้องใส่ศิลปะไทยด้วยผมก็คิดว่า เป็นสิ่งที่
ครบเครื่องที่สุดแล้ว
ใช่ครับทั่วโลกมันไม่ค่อยเจอแบบนี้ครับ
ถ้าถามแบบกลับกันว่าในมุมมองของคนไทยก็กลับมองว่าโอ้โหชาติอื่นมาเจอหลงรัก แต่เด็กไทยโตขึ้นมาไปหลงรักของชาติอื่นเหมือนกัน
<laughs> ก็มีครับผมก็เข้าใจครับ
เนี่ยนักร้องเกาหลีนักแสดงเกาหลีมาโอ้โหสนามบินเกือบแตก ไปกันซะอย่างนั้นโขนถามโขนไม่รู้เรื่องโขนอะไรไม่อะไรอย่างเงี้ยคุณคุณจะมองแบบนี้ว่ายังไง
ก็ผมเข้าใจ
แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมหรือว่าอะไร
ใช่ครับเพราะว่าผมเป็นครูที่แคนาดาผมสอนวัฒนธรรม
อืม
สังคม อันนี้แปลว่าผมมีความรู้อยู่แล้วผมมีความเข้าใจของวัฒนธรรมของบ้าน
ครับ ครับ
แล้วก็มาอยู่นี้ก็ได้มาศึกษาวัฒนธรรมไทย
ครับ
ก็ มันอยู่ด้วยกันได้ ผมไม่ได้หายผม
แปลว่าเด็กไทยชอบอะไรก็ได้แต่อย่าลืมของ
ได้ ผมก็คิดแบบนี้ผมคิดว่าอย่าลืมของตัวเองว่าเรามีสิ่งที่
ของตัวเอง อย่าลืมของตัวเอง
ดีมากอยู่แล้ว เป็นศิลปะพิเศษ ไม่มีทั่วโลก ที่เมืองไทยเกิดมาจากที่นี่
อืม
เราก็ ต้องอนุรักษ์และถ้าชอบพอปเกาหลีก็ได้ที่
คือไม่มีอะไรผิดเพียงแต่ว่า
ใช่ครับ
ถ้าคุณรู้รากเหง้าของวัฒนธรรมไทยทำไมเราต้องรู้เพราะเราจะได้รู้ว่าเรามาอยู่รวมกันตรงนี้เพราะอะไรอ๋อเพราะเรามีอะไรบางอย่างทำมาด้วยกันตั้งแต่ปู่ย่าตายาย
ครับ
นั่นเอง
ใช่ครับ
ถึงวันนี้มีอะไรที่อยากทำและยังไม่ได้ทำไหมครับ
คือ มีความฝัน
ความฝันยังมีอีกไหม
มีโหมี
มีเยอะเลยเหรอยังไงยังไงแบ่งแบ่งมาเล่าให้ฟังหน่อย
ตอนนี้ผมเห็นแล้วว่า มีโอกาสมาขึ้นที่คนที่จะได้เห็นโขน
ครับ
เหมือน โขนพระราชทาน
ครับ
เป็นโอกาสที่ดีมากสำหรับคนไทยวัยรุ่นทุกคนจะได้ไปดูการแสดงที่สมบูรณ์
ที่สุดแล้ว
ที่สุด
ยืนยันว่าวัยรุ่นดูก็จะขนลุกเหมือนกันรับประกัน
เพราะว่ามันมีเทคโนโลยีมีฉากใหญ่
เหาะเหอะกันเลยล่ะอ่ะ
คนเยอะ
สวยด้วยแล้วแล้วมืออาชีพขั้นเทพ
สวยมาก ครับแล้วก็เห็นแล้วคนที่ไปแสดงที่เป็นนักแสดงเขาไปออดิชั่นด้วยครับ
ทุกคน คือคุณจะเป็นครูเป็นอะไรมาก็ต้องไปสอบคัดเลือก
ก็จะใช่ครับถ้าต่อไป อีกหลายปีครับถ้าผมได้มีฝีมือและก็ได้ไปออดิชั่น
ครับ
และถ้าผมได้แสดงโขน
พระราชทาน
พระราชทาน วันนี้เป็นความฝันใหญ่มาก
อ๋อความฝันของคุณคือได้อยู่ใน <laughs> ชุดการแสดงโขนพระราชทานซึ่งนั่นคือสุดยอดฝีมือ
ใช่ครับ
ที่คุณจะภาคภูมิใจไปตลอดชีวิต
ครับโอ้โห
ที่สุดโอ้โห
ผมมัน ไม่รู้ไม่มีไม่มีความพูดดีใจมาก
ผมว่าอายุยังไม่มากแต่ความพยายามความตั้งใจดีมากผมว่าคุณก็น่าจะมีโอกาสแน่ๆอ่าเอาใจช่วยนะครับ
ต้อง ใช่ต้องพยายามให้ทำได้ครับต่อไป ต้องมี
นี่เป็นสิ่งดีๆที่นำมาให้เราได้ภาคภูมิใจว่าของทุกอย่างเนี่ยเมื่อมันดีจริงเนี่ยมันเป็นสากล อะไรที่ดีของชาติไหนก็ตามที่มันดีจริงคนทั้งโลกไม่รู้ฟังไม่ออกอะไรยังเสพได้ว่ามันดี นี่คือการพิสูจน์สิ่งเหล่านั้นก็หวังว่าคนไทยจะภาคภูมิใจ ตอนนี้อยู่เมืองไทยมารู้สึกเป็นคนไทยคุ้นเคยยังครับ กินเผ็ดๆเป็นยัง
กินเผ็ดๆได้ครับกินข้าวเหนียวส้มตำกินได้
จีบผู้หญิงไทยหรือยัง
เจ็บครับต้อง
จีบแล้วด้วย <laughs> ว่าแล้วมันอยู่เมืองไทยเนี่ย มีแฟนหรือยัง
มีครับมีครับเป็นคนไทยครับ
เป็นคนไทยหรือเปล่า มีหน้าเดี๋ยวจะภาษาไทยจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณแล้วก็ขอให้ช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็ดูแลทำงานเกี่ยวกับโขนให้ตั้งด้วยตั้งใจแบบนี้ต่อไปนะครับประเทศไทยยินดีต้อนรับเสมอ ขอบคุณมากครับเบญจมินทร์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่คือเรื่องราวความพิเศษความรู้สึกดีๆเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยแล้วก็เป็นศิลปะชั้นสูงเป็นศิลปะที่ พวกเราในยุคปัจจุบันไม่ได้เป็นคนสร้างหรือคิดขึ้นมานะครับ บรรพบุรุษคิดไว้เรามีหน้าที่รักษาไว้ทำให้ดีทำให้ไม่เสื่อมลงและไปต่อ พักสักครู่ครับกลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของเจาะใจครับ วันนี้จะพูดเรื่องโฆษณา
วันนี้ก็เลยอยากจะเอามาให้คุณผู้ชมได้ดู กันสักสี่ห้าเรื่อง
อ๋อคือ ผมยังฝันนะว่าเราจะได้เห็นโฆษณาดีๆแบบนี้จากฝีมือคนไทยจากหัวคิดของคนไทยแล้วผมเชื่อว่าคงไม่แพ้กัน
เขาไปตั้งกล่องกล่องหนึ่งครับสร้างเป็นห้องเล็กๆห้องหนึ่งเลย
เออผมชื่นชมโฆษณาแล้วผมชื่นชมคนสวีเดนด้วย
ใช่นี่ก็เป็นโฆษณาหนึ่งที่
ว่า ว่านะมีสำนึก
มีสำนึกอันสุดท้ายนี่เป็นไฮไลท์ของโฆษณาวันนี้ที่จะคุณผู้ชมดูเลยนะครับพี่ดู
ครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ในงานประกาศผลรางวัลรอบชิงชนะเลิศโครงการ Imagine Cup Thailand สองพันสิบสี่ การแข่งขันพัฒนาแอปพลิเคชันระดับเยาวชนของ Microsoft ประเทศไทย ซึ่งจัดร่วมกับธนาคารกสิกรไทยครับ และนี่ก็คือน้องๆเยาวชนทั้ง สิบ ทีมนะครับที่ได้นำเสนอผลงานแอปพลิเคชันสุดล้ำที่สร้างสรรค์ขึ้นเพื่อเป็นเครื่องมือในการพัฒนาสังคมในทุกๆด้านครับโดยธนาคารกสิกรไทยจะให้การสนับสนุนเงินสำหรับทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศและทีมที่ได้รับรางวัล KBank Popular Vote เพื่อนำแอปพลิเคชันที่คิดสร้างสรรค์ไปทำให้เกิดเป็นรูปเป็นร่างและสามารถนำไปใช้งานได้จริงๆครับ เดี๋ยวเราแวะมาพูดคุยกับบูธนี้กันครับของน้องๆเนี่ยโปรเจกต์ใช้ชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อว่า Art Dom ค่ะ เป็นแอปพลิเคชัน
Art Dom โพสอะไรเกี่ยวกับสถานที่นี้มันจะขึ้นเข้ามาในนี้เลย
ใช่
บูธนี้เนี่ยนำเสนออะไรครับ
นำเสนอเกี่ยวกับว่าผลงานของ Microsoft Innovation Center คืออะไร มันจะมีแบบว่าถ้าเกิดฝนตกจะมีภาพฝนตกลงมาให้เราเห็นครับ บอกสภาพอากาศ
น้องๆ จากทีมที่ได้รับรางวัลจาก K-Funding the Future กสิกรไทยคือ อิงเรียจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ แชมป์ประเทศไทยคือ วีฮาร์
และตอนนี้ครับผมก็อยู่กับทีมน้องๆนะฮะที่ได้รับรางวัล KBank Popular Vote นะครับรับเงินรางวัลหนึ่งล้านสี่แสนบาทครับนั่นก็คือทีม
อินเคลียร์ค่ะ
อ่ารู้สึกยังไงบ้างครับที่เราได้รับรางวัล KBank Popular Vote ในครั้งนี้ครับ
ก่อนหนึ่งขอบอกเลยว่าไม่ว่าใครได้รับล้านสี่ก็ต้องดีใจจริงไหมคะ
ครับทางทีมเรานะฮะมีการวางแผนว่าจะพัฒนาแอปพลิเคชันของเราไปในทางไหนบ้างครับ
แน่นอนค่ะ ก็ตอนนี้ก็เรากำลังวางแผนพัฒนาว่าอยากให้แอปเนี้ยเกิดขึ้นจริงๆ และสามารถแก้ปัญหาเกี่ยวกับขยะเนี่ยได้จริงๆค่ะ
ตอนนี้ครับผมก็อยู่กับทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศครับกับ Imagine ครับ Thailand สองพันสิบสี่ กับทีม We Heart ถามน้องๆหน่อยครับว่าได้ไอเดียจากการสร้างสรรค์ผลงานนี้มาจากไหนครับ
คนที่ใกล้ตัวค่ะ คืออยู่ร่วมกับ เอช ไอ วี แต่ว่าเขาสามารถดำรงชีวิตได้ปกติเลย
อืม
เราเลยมองว่าถ้าเกิดสมมติเขาดำรงชีวิตได้ปกติ เขาควรที่จะโดนปฏิบัติปกติเหมือนกันค่ะ
ก็ชนะการประกวดในระดับประเทศไปเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนี้น้องๆทีมนี้ครับจะเป็นตัวแทนเยาวชนไทยไปแข่งชิงแชมป์ระดับโลกนะครับที่ซีแอตเทิลสหรัฐอเมริกาครับผม และคนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศครับจะได้มีโอกาสไปเข้าพบกับบิลเกตนะครับผู้ก่อตั้ง Microsoft ด้วยนะครับ และวันนี้ต้องขอขอบคุณธนาคารกสิกรไทย ที่เป็นแรงผลักดันและเปิดพื้นที่ให้เด็กไทยได้มีโอกาสไปแสดงความสามารถในระดับสากลครับ และต้องขอขอบคุณน้องๆมากนะครับ สวัสดีครับ